ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมานักกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้เราย้อนกลับมาที่สวนวราภรณ์อีกครั้งนะเป็นสวนฝรั่งนะฮะ ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครฮะ สวนวราภรณ์นี่สมัยก่อนนั้นเราก็คงจะคุ้นเคยในเรื่องของการฝรั่ง กิมจูนะฮะแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วมีเพิ่มการปลูกฝรั่งไส้แดงนี่นะ ไส้แดงของไต้หวันเขาเรียกว่าหงเป่าสือนะนี่แหละข้อดีอย่างช่างเห็นนะเมล็ดแทบยังไม่มีเลยนะ มาแล้วต้องกินฮะเนี่ย กรอบครับกรอบจริงๆนี่นะฮะ
ให้แสงมันเข้ากัน
สวนด้านหลังนี่ที่เห็นผมอยู่ นั่นคือสวน ขออภัยนะสวนฝรั่ง หงเป่าสือนะฮะเห็นไหม รายละเอียดต่างๆนะ เดี๋ยวจะต้องติดตามในเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้ให้ดูเฉยๆว่าณวินาทีนี้คุณวราพรคุณพิทักษ์นี่นะ ไม่ได้เฉพาะกิมจูอย่างเดียวตอนนี้ปลูกฝรั่ง หงเป่าสือไส้แดงด้วยนะฮะนู่นฮะดูสุดลูกกระตาเลยนะฮะ ปลูกอย่างไรเป็นแบบไหน รายได้เป็นยังไง ต้องติดตามในเว็บไซต์เกษตรทำกินครับ